วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรกับคุณเรามาดูพลังงานไพ่กันนะเป็นคลิป random เป็นดวงโดยรวมวันนี้พลังงานไพ่จะสื่ออะไรกับคุณ เป็นคลิป random นะ พลังงานไพ่จะสื่ออะไรคุณในวันนี้3ใบนะ คิดถึงการเงินใช่ไหมพลังงานไพ่ของคุณวันนี้คุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนคุณจะมีคนมา support การเงินคุณจะมีคนมาดูแลคุณอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ พลังงานไพ่สื่อถึงคุณ จะมีคนมาดูแลคุณจะมีคนมา support คุณ นี่คือพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้ คุณคิดมากคุณคิดเยอะเวลานี้ใช่ไหมทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไป The Sun คุณจะมีในสิ่งดีเข้ามานะ คุณจะมีการเงินจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเรื่องการเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังจะเป็นจริง